ไม่สนใจมาเป็นแม่บ้านเหมือนแม่เธอบ้างหรอเห็นเช็ดกระจกเมื่อกี้ก็ดูคล่องดินเป็นแค่ลูกแม่บ้านแต่กลับได้งานจากบอสแบบนี้จะให้ฉันคิดดีได้ยังไงบอสคะลูกป้าทำงานได้ทุกอย่างเลยค่ะถ้าบอสจะใช้อะไรเรียกได้เลยนะคะเขาเพิ่งทำงานบริษัทครั้งแรกถ้าทำอะไรผิดพลาดบอสเตือนได้เลยนะคะ ได้เลยครับป้าจุ๋มไม่ต้องเปห่วงเลยนะครับถ้าลูกหมูเขาได้ไปทํางานกับพนักงานคนอื่นๆเดี๋ยวก็มีประสบการณ์เองแหละครับค่ะคุณลูกหมูพร้อมเริ่มงานแล้วใช่ไหมครับพร้อมนะลูกพร้อมค่ะบบอสดีเลยครับคุณวางใจได้เลยนะพนักงานบริษัทนี้ใจดีทุกคนโอ้ยวัน แกเป็นอะไรเนี่ยก <oh ็ยอดที่ฉันคิดนะสิมันไม่ตรงสักทีฉันเหนื่อยที่จะทำละเอาเธอก็ใจเย็นสิไม่ต้องถึงขั้นปลาข้าวปลาของก็ได้เธอพูดแบบนี้เธอจะมาทำให้ฉันไหมล่ะโอ้ไม่เอาอ่ะงานที่ยังไม่เสร็จเลยเห็นไหมฉันแกก็ทำงานของแกไปเลยไม่ต้องมายย่งกับฉันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ พนักงานใหม่เหรอใช่ค่ะฉันชื่อลูกหมูนะคะอืมลูกหมูเดี๋ยวนั่งตรงนี้นะขอบคุณค่ะเราชื่อลูกนะส่วนนันวันยินดีที่ได้รู้จักนะ ค่ะอ้าวแม่คะอ้าวลูกโบพักเที่ยงแล้วเหรอลูก ใช่ค่ะแล้วนี่แม่กินข้าวหรือยังคะยังเลยลูกหนูจะไปกินข้าวแล้วเหรอแม่ทําข้าวกล่องมาให้วางอยู่ในครัวน่ะหนูไปกินไปอืมไม่เอาอ่ะหนูรอกินพอแม่ดีกว่านานนะลูกแม่ยังทําความสะอาดข้างในไม่เสร็จเลยถ้าอย่างนั้นหนูทําช่วยแม่ดีกว่าจะได้เสร็จไวปไ,ปไม่ต้องลูกไม่ต้องทําไมก็หนูอยากช่วยแม่นี่ เดินหนูเช็ดกระจกให้แม่ไปทำอย่างอื่นเลยจริงจริงลูกคนนี้ขลูกแม่ไงอ้าคุณวานสวัสดีค่ะสวัสดีป้าลูกหมูแล้วเธาไปเช็ดกระจกทำไมอ่ะหอฉันช่วยแม่ฉันทำงานน่ะแม่ป้ามีลูกป้าเหรอ ใช่จ้ะลูกป้าเองเขาอยู่ผแผนกเดียวกับคุณวันเหรอคะใช่ว่าแต่ป้ามีเงินส่งลูกเรียนจบปริญญาตีด้วยหรอหรือว่าวุฒิการศึกษาที่ลูกป้าเอามาสมัครงานเป็นของปลอมเออไม่ใช่นะจ๊ะป้าส่งลูกป้าเรียนจนจบปริญญาตรีจริงๆจ้า ถึงป้าไม่มีป้าก็หาเงินส่งลูกเรียนจนจบได้จ้ะอ๋อแต่ก็คงส่งจบได้แค่ปริญญาตรีโซฉันก็ไม่ได้จบปริญญาโทจากสถาบันชื่อดังแค่ฉันเอ่ยชื่อมหาลัยบริษัทก็อ้าแขนรับฉันกันหมดแล้วอ๋อค่ะดีเน้ะค่ะ ลูกหมูเธอไม่สนใจมาเป็นแม่บ้านเหมือนแม่เธอบ้างหรอเห็นเช็ดกระจกเมื่อกี้ก็ดูคล่องดีนี่ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆนี่วันฉันหลอเล่นนาทำสีเรียดไปได้โอเคงั้นฉันไม่กลัวแล้วดีกว่าฮา บริษัทมีลูกแม่บ้านเป็นพนักงานเสื่อมเสียภาพพดหมดไม่เป็นไรลูกอย่าไปสนใจเลยเราทำหน้าที่เราให้ดีก็พอค่ะแม่ ที่ผมเรียกผู้คุณมากระทันหันเพราะผมมีเรื่องจะแจ้งให้ผู้คุณทราบตอนนี้ทางสำนักงานใหญ่ได้แจ้งกับทางเรามาว่าตอนนี้กำลังมีโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์หนึ่งอยู่แล้วเขาต้องการคนจากสาขาเราหนึ่งคนเข้าเรื่องเลยแล้วกันผมมองว่าพว้คุณสองคนเนี่ยมีศักยภาพในการทำงานพอๆกันผมเลยอยากให้ผู้คุณสองคนทำโปรเจกต์ทดสอบนี้ดูก่อน แล้วผมจะเป็นคนพิจรารณาอีกทีหนึง่งว่าใครจะได้เป็นคนไปทำโปรเจกต์ที่สำนักงานใหญ่ค่ะบอสเออเออฉันเลิกงานแล้วกำลังจะไปรอดรอแป๊บสิโอ,อ้ลา ลูกหมูค่ะแม่มีอะไรหรือเปล่าคะนี่เลิกงานแล้วนะลูกยังไม่กลับอีกเหรอหนูอยากจะทำโปรเจกต์นี้ให้เสร็จก่อนค่ะแล้วค่อยกลับแม่กลับไปก่อนเลยนะตั้งใจนะลูกแล้วก็อย่าหักโหมเกินไปแม่กลับก่อนนะค่ะแม่ มีข่าวดีจะมาบอกอะไรข่าวดีอะไรลูกหนูได้รับเลือกให้ไปทําโปรเจกต์ที่สํานักงานใหญ่จริงเหรอลูกจริงสิเขาแม่เขาบอกว่าถ้าทําโปรเจกต์เสร็จได้เงินรางวัลตั้งห้าหมื่นเลยนะโอ้โหเก่งจริงๆเลยลูกแม่นี่ยินลูกแม่บ้านสมใจเธอหรือยังล่ะ ทำดีเอาหน้าทำตัวอวดเก่งเลียแค่งเลียขาเจ้านายฉันละไม่แปลกใจเลยที่เธอได้งานนี้แต่ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเลิกแอปแปลวสถทีอย่ามาทำตัวเป็นผลไม้เมืองหนาวฉันไม่ชอบนี่วันทำไมเป็นแค่ลูกแม่บ้านจนก็จนกว่าอายุ นี่คุณวันลูกหมูเขาไปทำอะไรให้คุณนักหนาถึงต้องดูถูกกันขนาดนี้ทำอะไรนักหนาหรอป้าก็แย่งงานฉันไงฉันเลยอยากรู้จริงๆว่าป้าได้สอนลูกป้าหรือเปล่าว่าอย่าแย่งของคนอื่นนี่วันฉันไม่ได้แย่งบอสลือกชันเองหน้าไม่อายทั้งแม่ทั้งลูกหักปากน้ำใส่กันโหลกชังงอกดูเงาตัวเองบ้างนะ สภาพอย่างเธอไม่สมควรที่จะได้งานนี้บางทีฉันก็คิดนะว่าการศึกษาที่สูงของเธอไม่ได้ช่วยยกระดับจิตใจของเธอให้สูงขึ้นเลยเฮ้ยเป็นแค่ลูกแม่บ้านมาพูดแบบนี้กับฉันน่าสมเพชคุณนั่นแหละที่น่าสมเพช น่าสงเพศที่สุดคือคนที่ชอบดูถูกคนอื่นแต่ไม่ดูตัวเองเหมือนคุณไงคุณวันบอสบอสจะเข้าข้างยีลูกแม่บ้านนี่หรอคะผมไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้นผมตัดสินจากผลงานผลงานใหญ่นี่เนี่ยนะผลงานจะดีกว่าของวันก็ใช่เลยสิงานของคุณลูกหมูส่งก็เร็วกว่าลายละเอียดก็ดีกว่า ส่วนงานของคุณช่วยให่มีชิ้นดีแล้วจะให้ผมเลือกคุณได้ยังไงทีนี้คุณรู้หรือยังว่าผมไม่ได้ลเอียงเออบอสถ้าคุณรับผลการตัดสินใจของผมไม่ได้คุณก็ลาออกไปไม่ค่ะไม่ลาออกค่ะหนูขอโทษค่ะอย่าไล่หนูออกเลยนะคะคุณไม่ต้องมาขอโทษผมคนที่คุณควรขอโทษคือป้าจุ๋มกับพ่หนูขอโทษนะคะป้า ฉันขอโทษนะลูกหมูไม่เป็นไรจ้ะคุณวัน,ไม,มนไม่เป็นไรวันขอบคุณจริงๆนะคะที่ไม่ถือโทษก,กดหนูนี่หนูป้าขอบอกอะไรไว้สักอย่างนะอย่าดูถูกใครด้วยการศึกษาเพราะไปปริญญาไม่ได้วัดค่าว่าใครเป็นคนดีค่ะ แค่เธอในยิ้มแค่นั้นมันก็ทำไม่คิดไปไกลยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลายยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากลายได้โบ้เธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน